เฮ้ยลอยกระทงผิดวันบ้าหรือเปล่า
บ้าเปล่าเฮ้ย
คนกำลังจะลอยแก๊งเด็กเกรียน
เออ พูดอะไรอ่ะ
อยู่ประเทศไหนเฮ้ยวันนี้วันที่สามสิบ
เออว่ะเบือกจริง
แต่มันมาลูบคมแบบนี้ไม่ได้ต้องไล่
ไม่กล้ามากเลยนะ
เฮ้ยมันมาแล้ว
กระทงของข้านะสวยที่สุด
ของข้าสวยที่สุดของคุกกี้ก็สวยนะ
โอ้ยเดี๋ยวครูเขาก็ตัดสิน
ของข้า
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 ของครู
เฮ้ย ไม่มีทางที่จะเป็นของครูของหนูเท่านั้นค่ะ
เฮ้ยของเอลนิด
เดี๋ยวก็รู้ของใครสวยที่สุด
และแล้ววันนี้ก็มาถึง กระทงแสนสวยของทุกคนที่ส่งเข้าประกวด ของใครเป็นของใครรู้ไหมจำได้หรือเปล่า
เป็นคนทำเองก็ต้องจำได้สิคะ
ครูเฉิมถามแปลก
ๆของปุกกี้สวยนะคะ
หยุดเลย
ของเด็กชายตินนังหาก number one
เดี๋ยวครูเฉิมจะเปิดโหวตให้ลงคะแนนจะได้ไม่มีการโกงว่ามีลูกรักแอบลงคะแนนให้หรือเปล่า
เจ้าอ้วนเนี่ยลูกละ
เฮ้ยครูเฉิมเขาเป็นกลางต่างหาก
เริ่มลงคะแนนได้ครับกระทงเป็ด
ของฉันเอง
ผลคะแนนออกมาแล้วกระทงเป็ดได้หนึ่งคะแนน
กระทงเป็ดของผู้ใดว่า
ต่อไปกระทงเต่า เชิญออกมาลงคะแนนครับ
อะไรไม่รู้เรื่อง
สรุปคะแนนกระทงเต่าหนึ่งคะแนน ต่อไปกระทงยีราฟส่งเข้าประกวด เชิญลงคะแนนครับ
ไม่สวยเลย
งั้นงั้นอ่ะ
ห่างไกลจากเป็ดเยอะ
สรุปคะแนนกระทงยีราฟหนึ่งคะแนน กระทงจระเข้ส่งเข้าประกวด เชิญลงคะแนนได้เลยครับ
ทำมาได้
ลงน้ำไปปลาก็ตกใจหมด
สรุปคะแนนกระทงจระเข้ศูนย์ จะมีของเพื่อนสองคนที่ไม่มาโรงเรียนส่งเข้าประกวดครูยังไม่เฉลยต่อไปกระทงกระต่ายเชิญลงคะแนนครับ
สวยจัดนะคะ
กระต่ายจะสู้เต่าได้ยังไง
กระต่ายลงน้ำไม่ได้หรอกแต่เป็ดลงได้
สรุปคะแนนกระทงกระต่ายหนึ่งคะแนน กระทงดอกไม้เชิญลงคะแนนครับ
ก็สวยอยู่หรอกนะ แต่เราไม่ให้คะแนน
ธรรมดามาก
ห่างไกลของเอวนิด
รู้เลยของใครเป็นของใคร สรุปคะแนนกระทงดอกไม้ศูนย์คะแนน
ธรรมดา
อันสุดท้ายกระทงไทยโบราณส่งเข้าประกวดเชิญลงคะแนนครับ
สวยจริงแต่กินไม่ได้
สวยอยู่นะแต่เต่าสวยกว่า
ยีราฟต่างหากสวยสุด
อุ้ยมันโนเป็ดต่างหาก
สรุปคะแนนกระทงไทยโบราณศูนย์คะแนน
สวยอยู่นะ
แต่พวกเราไม่ชอบ
สำหรับรางวัลชนะเลิศการประกวดกระทงในปีนี้ได้แก่ได้แก่ตื่นเต้นดิ แก แก เฮ้ย กระทงไทยโบราณได้รับรางวัลชนะเลิศในปีนี้ไป ไปของเขาสวยจริงๆใครเห็นใครๆก็ชอบสวยจัด ก็ขอให้นักเรียนทุกคนลอยกระทงอย่างมีสติและก็ระวังตกน้ำกันด้วยประทงประทัดก็อย่าไปเล่นอาจจะระเบิดขึ้นมาได้ Happy ลอยกระทง Day กลับบ้านได้นักเรียน ของใครเป็นของใครหยิบเอาไปเลยนะ
เป็ดชนะเลิศในใจฉัน
หน่อยแน่ถึงว่ามันลงคะแนนให้ตัวเอง กระต่ายต่างหากมาผิดทางแล้ว น้องตายตกใจ
กระต่ายก็ยังแพ้เต่าอยู่ดีหลบไปเลยโล
แพ้ปุกกี้กันทุกคนแหละค่ะ ยีราฟสูงสุด ก็พูดเรื่องจริงอ่ะ
เออ จริงก็จริง
เดี๋ยวเราคุกกี้ด้วยคุกกี้กลัว
เฮ้ยเบือกตื่นเต้นน่ะเนี่ยเขาเตรียมจัดงานแล้ว
เออติดไฟเต็มเลย
วันนี้เราได้ลอยสนุกละเบือกเร็วดิลอยกระทงคนแรก ตอนจะลอยกระทงในวันสงกรานต์
เพลงเนี้ยชอบมากเลยฮิตมากสมัยก่อนพูดแล้วอยากจะเต้ว
เฮ้ยคนเดียวได้ไงตอนขอเต้นบ้างดิ
เฮ้ยพอประมาณพอเต้นกวนเดี๋ยวโดนเล่นเอา
เออได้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  สาธุพระแม่คงคาอะไรที่มันไม่ดีขอให้มันลอยไปกับสายน้ำ
สาธุสิ่งที่เบือกผิดพลาดไปแล้วก็ให้อภัยด้วยนะครับ
เองอ่ะขอขมานานๆหน่อยความชั่วเยอะ
ใครกันแน่เบือกไม่เคยมีหรอกตอสอะเยอะ
จริงๆอ่ะของข้าต้องได้ที่หนึ่งแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ๊เจ๊สองคนนั้นยืนทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเขามาลอยกระทงเหรอ
มาผิดวันหรือเปล่า
ปีนี้ลอยวันที่สามเอ็ดนะ
เฮ้ยวันนี้วันที่สามสิบเองนะ
พวกนั้นสงสัยจะเพี้ยนลอยกระทงผิดวัน
ไปแซวดิแซวเสร็จแล้ววิ่งหนี
เองไม่กลัวโดนจัดการเหรอ
ก็วิ่งให้มันไวหน่อยตามข้ามา
สาธุยกโทษให้เราด้วยนะคะพ่อแม่คงคา
พระแม่ธรณี
พร้อมยังพร้อมดิ เฮ้ย
ลอยกระทงผิดวัน
บ้าหรือเปล่า บ้าเปล่าเฮ้ย
คนกำลังจะลอยแก๊งเด็กเกรียน
เออพูดอะไรอ่ะ
อยู่ประเทศไหนเฮ้ยวันนี้วันที่สามสิบ
เออว่ะเบือกจริง
แต่มันมาลูบคมแบบนี้ไม่ได้ต้องไล่
เฮ้ยกล้ามากเลยนะ
เฮ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ยหยุดด้วย วิ่งตามไม่ทันว่ะเหนื่อย
เอายังไงจะลอยต่อหรือพอแค่นี้
ลอยวันนี้เขาก็หาว่าบ้าสิเบือกเอ้ย
เบือกไม่รู้เบือกถาม
เออยืนงงไปกลับบ้านแล้ว
รอเบือกด้วยเบือกกลัว
สนุกไหมคะเพื่อนๆหนังสั้นโรงเรียนนาเฮวิทยา ตอน
เบือกตอดลอยกระทงหลงวัน
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
เบือกกับต๊อดลอยกระทงวันที่เท่าไหร่
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะคะ